สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู วันนี้ช่อง Greenny channel จะนำเสนอดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีธนู เพื่อให้มีการวางแผนวางแผนและเตรียมการล่วงหน้าสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะมีดาวย้ายทั้งหมด สี่ ดวงใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ดาวเสาร์ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปสถิตอยู่ในเรือนราศีกุมเป็นเวลา สอง ปีครึ่ง ส่วนดาวมฤตยูจะย้ายในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปอยู่ในราศีพฤกษ์เป็นเวลา เจ็ด ปีเต็ม ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปอยู่ในราศีเมษ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ส่วนดาวราหูนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปอยู่ในราศีมีน ซึ่ง ชาวลัคนาราศีธนูนั้นดาวเสาร์ก็คือภพกระดุมพระการเงินรายได้รายจ่ายของชาวลัคนาราศีธนู ส่วนดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวอาเพศ ดาวที่เป็นดาวนวัตกรรม ดาวไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คาดโผ ดาวพลิกโผพลิกผันเป็นดาวมีสองด้านนะคะ ทั้งด้านดีและด้านลบ ส่วนดาวราหูก็เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ ซึ่งก็ มีทั้งด้านดีด้านเสียเหมือนกัน ก็จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุในราศีมีน หนึ่งปีครึ่ง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูเลยนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงของมกราคมจนถึง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมีนในเรือนพันธุ มีความมั่นคงเข้มแข็งในเรื่องของครอบครัวนะคะ หลังจากนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ในราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะก่อเกิดเรื่องของการมีบุตรหลานก็ได้ด้วยเช่นกันเข้ามาสู่ชีวิตเข้ามาสู่ครอบครัวนะคะ คนที่แต่งงานก็อาจจะมีลูกได้ด้วยในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเข้าย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีความรักก็อาจจะเจอเจอรักใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันในหนึ่งปีนั้นนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวเราเข้ามาคุยรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลัคนาราศีธนูนั้นจะเป็นคนที่มีลักษณะรูปร่างบางลำตัวยาว หลังโกงนิดๆผิวสองสี ใบหน้ามนชอบคิดมากกว่าพูด มักมีสองอารมณ์ ทำงานถนัดหลายอย่าง มีความทะเยอทะยานและชอบอิสระ ซึ่งการงานของชาวลัคนาราศีธนูนั้นเป็นดาวพุธ ดาวพุธในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นได้เดินวิกลกตินะคะ คือเดินผิดปกติมา ดาวพุธนั้นจะเป็นดาวที่โลเลไม่ค่อยแน่นอนนะคะ มีการเดินผิดปกติมากกว่าดาวอื่นๆมากเลยนะคะ ส่วนดาวอื่นๆ ดาวอาทิตย์อาจจะเดินปกติ ดาวจันทร์เดินปกติ ดาวราหูเดินปกติ ส่วนดาวอื่นก็มีบ้างเล็กน้อยที่ดาวเดินผิดปกติ แต่ดาวพุธจะเดินผิดปกติมากกว่าเพื่อน ซึ่งเป็นภพการงานของชาวลัคนาราศีธนู แต่ต้องไปดูดวงดาวพื้นดวงเดิมนะคะ ว่าดาวพุธนั้นสถิตอยู่ในภพเรือนใดนะคะ ถ้าไม่อยู่ในภพวินาศนะอริปัญหาอุปสรรคก็จะเป็นการดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ หรือไม่อยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูหรือเล็งอยู่กับดาวราหูเพราะว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูหรืออยู่ในเรือนวินาศนะก็จะทำให้ช่วงของการงานของชาวลัคนาราศีธนูเป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งดาวกัมมะของชาวลัคนาราศีธนูนั้นในภพเรือนของลัคนาราศีธนูเล็งอยู่กับภพพันธุในช่วงของตั้งแต่ ครึ่งปีแรกนะคะมกราคมจนถึงประมาณ มีนาคมเมษายนนะคะก็การงานก็จะมีความเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างหรือบ้านเรือนยานพาหนะหรือเรื่องของโรงเรือนเรื่องของการเกษตรเรื่องของเกี่ยวกับพันธุแล้วก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะอีกก็ ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูก็อาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้ด้วยเพราะว่าไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูซึ่งเป็นภพสัจชะอาจจะมีการทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ ซึ่งมีการติดต่อสื่อสารมีการเจรจามีการพูดคุยในโลกของโซเชียลมีเดียก็ได้ด้วยเช่นกันซึ่งดาวเสาร์ซึ่งเป็นภพการเงินก็จะย้ายเข้าสู่ภพราศีกุมในภพสัจชะในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกทำให้ก่อเกิดเรื่องของรายได้เกิดขึ้นจากการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลโลกของ อินเทอร์เน็ตโลกของออนไลน์และพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นภพกดุมภะการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอยู่ในภพศาสตร์ชะการติดต่อสื่อสารพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะสองปีครึ่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยเพราะว่าสมัยก่อนนะคะเขาให้ดาวเสาร์นั้นอยู่ครองเรือนราศีกุมแต่ต่อมาเขาให้ดาวราหูมาครองแทนแต่อย่างไรก็เป็นบ้านของดาวเสาร์ด้วยนะคะก็เป็นเกษตราธิบดีก็มีการเงินที่มั่นคงสองปีครึ่ง หลังจากวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปต้นเดือนก็ยังมีความมั่นคงนะคะต้นเดือนของมกราคมจนถึงเมษายนสรุปว่าทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะมีการเงินที่มั่นคงเกิดขึ้นถ้าทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของพันธุที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างหรือในเรื่องของ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นภพมรณะนั้นสองวันครึ่งเดินในหนึ่งราศีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่นำมาทำนายในภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยสิบหก แต่ให้ไปดูที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะว่าดาวพระจันทร์นั้นไปสถิตอยู่ในภพเรือนใดนะคะถ้าไปอยู่ในภพวินาศนะมรณะก็อาจจะทำให้สุขภาพไม่ค่อยเข้มแข็งสักเท่าไหร่มีความเป็นเรื่องของความเสียหายในเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของความเจ็บป่วยได้นะคะ ก็ขอให้ไปดูในดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะส่วนเรื่องของความรักนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่มีครอบครัวอยู่แล้วดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพพันธุนั้นก็ตั้งแต่ต้นเดือนมกราจนถึงเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะคะก็อยู่ในภพพันธุเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัว มีความมั่นคงในเรื่องของความรักความรักตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูก็มีความเข้มแข็งก็สร้างครอบครัวกันนะคะช่วยกันทำมาหากินหาเงินแล้วก็พอดาวพฤหัสบดีได้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะในช่วงของวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการได้บุตรหลาน บริวารลูกน้องก็เป็นไปได้ด้วยคนที่มีอายุอ่อนกว่าน้อยกว่าจะเข้ามาสู่ครอบครัวนะคะคนที่ต้องการมีลูกก็ในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ปุตตะก็อาจจะมีลูกได้เลยนะคะในช่วงจังหวะปีนั้นก็ขอให้เตรียมการวางแผนวางแผนไว้ล่วงหน้าสำหรับเรื่องของการ จะมีเรื่องของบุตรหลานบริวารคนรอบข้างเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ ส่วนเรื่องของคนโสดนั้น ดาวปุตตะซึ่งเป็นภพของ ราศีเมษ มีดาวพันธุเข้ามาอยู่แล้วก็เล็งอยู่กับลาภะอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าช่วงจังหวะนี้ ตั้งแต่มกราจนถึงประมาณตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพราะว่ามีดาวราหูอยู่ในภพเรือนปุตตะด้วยคนที่เข้ามาใหม่ๆนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ค่อยชัดเจนคนที่ยังไม่ค่อย มีความจริงใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูสักเท่าไหร่ต้องดูกันไปยาวๆนะคะเพราะว่าดาวราหูอยู่ในภพปุตตะมีความลุ่มหลงเป็นพิเศษก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะคนเป็นความร่ำรวยมีความเป็นคนใจใหญ่ใจเติบใจโตใจเปย์อะไรพวกนี้นะคะแต่หลังจากวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้น ดาวราหูก็จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุก็จะทำให้ ก่อเกิดเรื่องของความรักใหม่ๆกับคนที่มีฐานะแล้วก็มีความจริงใจเกิดขึ้นช่วงจังหวะนั้นเป็นต้นไปสามารถที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของความรักได้สำหรับ คนที่เป็นคนโสดนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความโชคดีในเรื่องของความรักและก็ทุกๆเรื่องนะคะการดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะแอดไลน์เบอร์โทรหรือไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ